สาบานได้ว่านี่คือร้านที่อยู่ในไทยแล้วก็อยู่ใกล้แค่พัทยา อาหารบรรยากาศคือซ้อมไปยุโรปชัดๆ save แชร์แล้วตามมาได้เลยค่ะ ที่นี่คือ Castello Di Bellagio อยู่แถวเขาชีจันทร์พัทยาสัตหีบพี่อังบอกว่าวันนี้อยากจะไปคาเฟ่แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสถานที่แบบเนี้ยจะเรียกว่าคาเฟ่ได้จริงๆใช่ไหม
อยู่ หีบ
ความรู้สึกแรกตอนเข้าไปเหมือนอยู่ในปราสาทเลยค่ะทุกคน อันนี้บอกก่อนนะว่าเราเสียค่าเข้า แต่เอาค่าเข้าไปใช้จ่ายกับร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเราตั้งใจจะมาทั้งฝั่งคาเฟ่แล้วก็จะไปดินเนอร์ด้วยเบาๆบรรยากาศของที่นี่เขาจะอยู่ริมเขานะคะ
วันนี้ บรรยากาศ
ตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดีสุดๆแล้วร้านก็คือสวยทุกมุมถ่ายรูปได้หมดเลยที่เราไปดื่มน้ำแล้วก็กินขนมกรุบกริบที่คาเฟ่แล้วเราก็ขึ้นมาที่ร้านอาหารกัน
สุด จาก
อันนี้เราสามารถเรียกรถกอล์ฟมาขับพี่พนักงานให้พาเราขึ้นไปที่ร้านอาหารด้านบนได้นะคะที่นี่เขาจะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนด้วยบรรยากาศแล้วก็การตกแต่งเหมือนทำให้เราได้ไปกินที่อิตาลีจริงๆเลยเราตะลึงกับวิวสุดๆ
ซึ่ง ด้วย แล้ว
บรรยากาศดีมากอาหารก็คือไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะ
อะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หลักร้อย เราเริ่มกินกันที่ Parma ham and melon เมลอนคือหอมหวานตัดกับรสชาติ
ตัว
Parma ham ที่มีความเค็มๆนัวๆอันนี้เราชอบมาก
ส่วน
Gambas al ajillo เป็นกุ้งที่ผัดมากับน้ำมันกระเทียมหอมๆกินคู่กับขนมปังกระเทียมนะคะ
จะ จะ
ที่มีความกรอบนอกแล้วก็หนึบในใครที่ชอบกินทรัฟเฟิลนะคะ
และ
ต้องถูกใจเมนูนี้ Ravioli mushroom soup พิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เราสั่งมาเป็นหน้า
ค่ะ
burrata prosciutto ใจคนคลั่งรัก
ถูก
burrata ชีสแบบเรามากแป้งพิซซ่าค่ะจะเป็นแบบบางนะคะ
ตัว
แต่ว่านุ่มเมนูพาสต้าเราสั่งมาเป็น
เมนู
signature carbonara ซอสก็คือ
ตัว
creamy มากๆ แล้วก็หอมชีสเส้นก็คือทำมาได้ดีเลยค่ะ
รส
อร่อยเมนูพาสต้าที่เราสั่งมาก็คือ
อีก
beef stroganoff นี่เราเลือกเส้นมาเป็น
อัน
pappardelle เนื้อนุ่มแล้วก็หอมสุดๆตัวเส้นเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะ
เนื้อ รส
เวลากินก็คือเต็มปากเต็มคำสเต็กพวกเราสั่งมาเป็น tenderloin ค่ะ สองร้อย กรัมความสุกมาเป็นแบบ
เลือก
medium rare มีซอสเสิร์ฟมาด้วยนะคะ
เขาจะ
แต่เราชอบกินกับเกลือแล้วก็พริกไทยมากกว่าเนื้อส่วนที่ค่อนข้างนุ่มเลย
เป็น
แต่ก็ยังได้เคี้ยวอยู่ side dish เนี่ยจะเป็นวากิว fried rice ข้าวผัดที่หอมมันเนื้อมากต่อกันที่ของหวานค่ะ
เป็น ไป
จานนี้จะเป็น crème brûlée อร่อยมากค่ะทุกคนตัวเกล็ดเกล็ดด้านบนเขาจะมีความเป็นเบอร์รี่ crème brûlée ก็คือละมุนหอมวานิลาเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาคือช็อกโกแลตฟองแดงไว้ว่าราคาเนี่ยต้องแรงแบบไม่มีเบาอย่างในคลิปเนี้ยหารกันคนละหนึ่งใบเทานิดเราว่าโอเคนะกับอาหารและบรรยากาศที่ดีระดับกดติดตามกดไลค์กด
อร่อย ตัว อีก คิด แต่ทุก นิด นี้
save กดแชร์ repost แท็กคนที่อยากให้พาไปแล้วไปก็ได้เลยค่ะ